สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot เกม bombcrypto เวอร์ชัน2.16 นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ มีโหมดการทำงานใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งโหมดนะครับ มันอยู่ในไหนนะครับ มาที่นี่นะครับ pqBot-123 นี่คือขีดจอของเรานะครับ อันไฟล์นี้คือไฟล์ config ย่อยนะครับ ไฟล์ config ย่อยก็คือ config ของแต่ละจอนะครับHero Mode นะครับ ตัวนี้อัปเดตตั้งแต่ตัวเวอร์ชัน2.15 แล้วนะครับ Hero Mode นะครับ ไอตัวใหม่จะเป็นโหมด Pro นะครับ โหมด Pro แล้วฟังก์ชัน config ตรงนี้นะครับ ก็ในใครที่ใช้เวอร์ชัน2.15 อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เอาไฟล์บอทตัวนี้นะครับ ไปลงทับได้เลย สมมุติว่าอันนี้เป็นโฟลเดอร์ 2.15 นะครับ คุณเอาไฟล์บอทตัวนี้ไปทับได้เลย แล้วคุณไม่ต้องมา config ใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ ก็คือโหมด Pro นะครับ มันจะไล่ปล่อยฮีโร่ทีละคลาสนะครับ มันจะไล่ปล่อยฮีโร่ไปทีละคลาสสมมติคุณในจอเนี่ย คุณมีฮีโร่คลาสสูงสุดคือ Epic มันก็จะปล่อย Epic ไปทำงานก่อน แล้วมันก็จะมาปล่อย Super Rare ไปทำงาน แล้วมันก็จะมาปล่อย Rare ไปทำงาน แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะปล่อย Common ไปทำงาน แน่นอนว่าถ้าใครเล่นมาสักพักหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าถ้าคุณปล่อยคลาสสูงๆรวมกับ Common เนี่ย มันจะพาไอ้ Common เนี่ยมันตัวขี้เกียจมันจะพาคลาสสูงๆเดินอู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโหมดนี้ช่วยได้แล้วผม test แล้วได้เหรียญเพิ่มต่อชั่วโมงเฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะครับ โอเค ผมจะมาสอนตั้งค่าตรงนี้นะครับ สอนตั้งค่า มันจะมีตัว config ด้วยกัน 3 ตัวนะครับMax Class Hero คือคลาสสูงสุดที่คุณจะ control ให้มันไปทำงานนะครับ ก็คืออย่างจอเนี้ยผมมีคลาสสูงสุดก็คือฮีโร่สูงสุดก็คือ Epic คลาสแต่ละคลาสเลขคือเลขอะไรนี่นะครับ มาดูนี่นะครับ รายละเอียดการตั้งค่าบอทคือ detail คือรายละเอียดต่างๆของบอทเนี่ย มันจะอยู่ในไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับ เปิดดูกันหน่อยนะครับ เปิดดูกันหน่อย ผมอุตส่าห์มานั่งพิมพ์จะเปิดดูหน่อย นี่นะ เนี่ยหรือใคร ขี้เกียจดูคลิป ไปเปิดตรงนี้ดูเลย 90%ขี้เกียจดูกันทั้งนั้นเนี่ย มาเปิดตรงนี้ดูเลยครับ ถ้าคุณเข้าใจก็ไปเซตเองได้เลย ปิดคลิปไปเลย โอเคนะครับ ระดับสูงสุดที่จะทยอยปล่อย คลาสที่ 1 คือ CM คลาสที่ 2 คือ Rare คลาสที่ 3 คือ Super Rare เลข 4เนี่ยครับ 4 คือ Epic 5 คือ Legend แล้วก็จะมีอะไร Super Legend อันนี้ใครมี Super Legend ทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่มีตัว Legend นี่ก็มี สมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ให้ผมรีโมทไปติดตั้งโปรแกรมไปดูดโค้ดสีแล้วก็ไปเซตพิกเซลแล้วก็เอามาเขียนในโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นใครมี Super Legend และอยากใช้งานโหมดพวกนี้ได้หลังไมค์มาหาผมนะครับ ผมจะไปขอดูสีหน่อย ก็คือนี่นะครับ max class ก็คือผมตั้งไว้ 4ก็แน่นอนนะตัวจอนี้ของผมมันสูงสุดมี Epic นะ มันก็จะเริ่มทำงานจากตัว Epic ก่อนเลย มันถ้าตัว Epic เราเลือดพอมันก็จะปล่อย Epic ไปทำงาน Min class คือระดับฮีโร่ต่ำสุดที่จะทยอยปล่อย ของผมตั้งไว้ 3 ก็คือ Super Rare เท่ากับว่า Epic กับ Super Rare ผมจะทยอยปล่อยไปทีละคลาสนะครับ แล้วส่วน Rare ล่ะ Rare เลข2 Rare นี่ผมจะปล่อยพร้อม Common ไปเลยอ่ะ Work time Work time ก็คืออะไร Work time จะคล้ายๆกับ Rest time ปกติแล้วฮีโร่เราทำงานรอบต่อรอบใช่ไหมสมมุติเราตั้ง Rest time ไว้30 มันก็จะทำงาน 30 นาที แต่ Work time นี้ไม่ใช่นะครับ มาดูกันนะครับ Work time นี้ไม่ใช่นะครับ Work time นี่สมมุติว่ารอบแรกเลยของผม Epic ใช่ไหมEpic ปล่อยลงไปทำงาน ปล่อยลงไประเบิดใช่ไหม ผมจะให้มันระเบิดแค่ 120 วินาทีพอ คือฮีโร่พวกนี้ไม่ต้องไปปล่อยนาน เพราะว่าปล่อยแป๊บเดียวมันก็จะระเบิดแป๊บแป๊บแป๊บมันวิ่งเร็วมันระเบิดแรงนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นวินาทีนะครับ หน่วยเป็นวินาทีนะครับสำหรับใครที่ run ไปแล้วก็คอยมาดูนะ สมมุติว่าเนี่ย ตอนนี้ผมตั้งไว้ 120 วิ เลือดมันมาจะเต็มแล้วผมก็จะต้องเพิ่มเวลาให้มัน ลงไประเบิดนานกว่าเดิม เพื่อให้เลือด stamina มันไม่เต็มไปฟรีๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง run ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเนาะ เมื่อ run นะครับ ครั้งแรกเลยนะ ผมตั้ง Max Class Hero ไว้ 4 ก็คืออะไร ก็คือให้ตัว Epic ไปทำงานเห็นไหม บอทมันก็จะเช็คว่าเฮ้ยตัวนี้ตัว Common อะไรมานี่ฮีโร่อยู่ใน class Epic แล้วเลือด stamina มันพร้อมที่จะทำงานมันก็จะกด work มาให้นะครับแล้วมันก็จะเช็คต่อไปไอฮีโร่ตอนนี้อยู่ class common นะครับ ต้องการ Epic นะครับ ข้ามไป แล้วมันก็จะปล่อย Epic นี่ลงไปทำงานเห็นไหม Pro Mode พัก 120 วินาทีก็คือ work time ที่เราตั้งไว้นะครับ 120 นี่นะครับเห็นไหม Pro Mode 120 วิตั้งไว้ 120 วิเมื่อมันครบ 120 วิมันก็จะออกเอา Epic ตัวนี้ไปพักนะครับ แล้วก็คลาสที่ 3 ก็คือ Super Rare มันก็จะไปดึง Super Rare มันทำงานต่อนะครับ โหมดนี้นะครับ ใครจอเยอะ ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะว่า นะครับ เพราะว่ามันอาจจะพาจออื่นหลุดไปด้วย เพราะว่าเวลาที่มันทำงานอยู่จอไหนเนี่ยมันจะไม่หลุด loop ไปเช็คจออื่นนะ ถ้าเป็นโหมดปกติทั่วไปมันจะวนเช็ควนเช็คของมันอยู่เรื่อย โหมดนี้ต้องรอทำงานให้เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับ เมื่อมันทำงานครบ 120 วินาทีที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะออกมาพาไปพักเอาเซตใหม่นะครับ คือรอบแรกมันเอาตัว Epic ไปแล้วใช่ไหม รอบที่ 2 มันก็จะเอาลองมองที่มุมล่างขวานะครับ ตรงหน้าจอบอทนะครับ มันก็จะบอกว่าต้องการ Super Rare นะครับ มันจะมาเช็คตัว Super Rare Super Rare เลือดไม่ถึง ที่เรากำหนดไว้นะครับเนี่ย min HP คือ 30% มันก็จะพักไปก่อนนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าครั้งแรกนะครับ Epic มันเลือดไม่ถึง 30%ที่เราตั้งไว้นะ มันก็จะพักแล้วมันก็จะข้ามมา Super Rare ถ้า Super Rare เลือดยังไม่ถึงอีก มันก็จะพัก แล้วทีนี้นี่นะครับ min class ของผมก็คือ Super Rare บอทมันจะบอกว่าทีเนี้ยเราจะทำงานในคลาสสุดท้ายในคลาสสุดท้ายคืออะไรคลาสต่ำกว่า super rare ทั้งหมด ก็มีอะไรอะ rare กับ common ใช่ไหมผมก็จะปล่อย rare กับ common ไปรวมกันนะครับ แต่เท่าที่ test นะเดี๋ยวผมจะมา config ใหม่ก็คือเดี๋ยวผมจะปล่อย rare เนี่ยแยกจาก common อีกทีนึงนะครับ แนะนำก็คือ common ก็ปล่อยให้มันเดินเอ๋อไปกับทีม common เลยนะครับ อย่าไปปล่อยรวมกับทีมที่มันมีสีเนี่ยอย่าไปปล่อยรวมกับ rare นะครับ อันนี้คือผมก็ test ดูเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ผมก็จะ config ของผมใหม่เหมือนกันก็คือ min class hero ผมก็จะตั้งเป็น 2 ก็คือ ปล่อย rare อีกชุดหนึ่ง ก็คือปล่อย epic class ที่ 4 ปล่อย super rare class ที่ 3 และปล่อย rare class ที่ 2 แยกกันทีละชั้นทีละคลาสนะครับอ่ะแล้วเมื่อมันมาปล่อย rare ใช่ไหมคลาสสุดท้ายมันก็จะเข้า loop เดิมนะครับ เข้าวงจรเดิมก็คือมันจะเอา rest time มาพักนะครับ แล้วก็ ไปจอถัดไป ก็คือมันจะเสียเวลาทำงานทีละจอเลยนะครับ เพราะว่าไอตัวสีไอตัวคลาสสูงๆเราปล่อยมันวิ่งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันก็ stamina ก็จะหมดแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วโหมดนี้ใครจอเยอะนะครับ รับรองมีเกมหลุดแน่นอนนะครับ ใครจอเยอะก็ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ หรือจะใช้ก็ลองดูเราไป config ลองปรับตั้งค่ากันดูนะครับ แล้วก็โหมดนี้นะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยเลเวล2ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ที่ใช้ได้นะครับเลเวล2ขึ้นไปเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครสงสัยข้องใจอะไรก็ ไปโพสต์ไว้ในกลุ่ม Facebook นะครับ หรือไปใน Telegram ก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับ